ครับอยู่ช่องเก่งกันมาซ่อมนะครับ มาอีกคลิปหนึ่งนะก็คือ เอ่อเกียร์ลูกเนี้ยนะครับ ที่เอามาเนี่ย ตอนแรกน้ำมันมันใสใช่ไหม น้ำมันมันใสเนี่ยแหมเราก็อุตส่าห์ดีใจว่าน้ำมันมันใสเว้ย ที่ไหนได้นะครับถ้าให้ผมทายนะครับ มันน่าจะเป็นเกียร์พังนะครับ มันน่าจะเป็นเกียร์พังอ่ะ แล้วทีเนี้ยเอ่อ น่าจะแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่อะไรใหม่นะ นะครับ น้ำมันมันก็เลยใส แต่เปลี่ยนไปแล้วเกียร์มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเอามาคืนร้าน ร้านไม่เอามาวาง อาจจะเอามาวางกองรวมกันอีก แล้วก็ขายลูกค้าอีก โอ้โห สุดยอดเลย ผมก็ว่า เอ๊ะทำไมมันใสจังวะ ขนาดเราซื้อเกียร์นะ ส่วนมากเกียร์ญี่ปุ่นน้ำมันมันดำหมดแหละนะครับ ดำเหลวเปลวดำดำแต่มันใช้ได้นะนะครับดำแต่แบบมันยังมีความแบบว่าเอ่อทิ้งคราบความใสเอาไว้อยู่นะ ถึงมันจะดำนะครับ แต่อันเนี้ยมันใสเกินไป เนี่ยมันใสอย่างเงี้ยเลย ถอดออกมานะครับ มันใสเกินไปนะครับ มันมันไม่ใช่แล้วนะฮะ ก็ ยกรอบสองนะครับ ยกรอบสอง ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เกียร์ลูกนี้นะฮะ เดียนูนเสียนี้นะครับ ก็ ค่าแรงนะครับสองรอบ ถ้าผมซื้อให้ก็ไม่มีปัญหาหรอกบอกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ